เดี๋ยวไปเอากระตาหมากก่อนบ่มว่าเอานำกระตาหมากก่อนเพิ่นว่า นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
อ้าว
ฮะ
อาจารย์ยาสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ยานะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ
มาตามมาทางอาจารย์ยากันนะครับ
ครับ
ผมวันนี้จะได้ที่ไหนครับ
จะได้ตัวไหนอย่างไรตามแนวทางของอาจารย์ยา
ครับ
เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
งวดนี้ฝันได้แล้วนะครับ ครับฝันได้แล้วแม่บัวลอยบอกนะครับ
ได้หลายโตกับบ้าน
วันนี้
สตางค์
งวดก่อนตาจันบอกนะครับห้าโอ้ยเก้าห้าศูนย์นะครับ งวดก่อน
ค่ะ
ครับงวดก่อน ผมก็ใส่ไปเก้าศูนย์ไม่ได้กลับลอตเตอรี่เก้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้กลับ แต่งวดนี้ เอาตัวข้างหลังแหละงวดนี้ที่ฝัน
งวดงวดที่แล้ว
ครับ
ใครบอกนะครับ
ตาจันครับบอก
ในในความฝัน
ครับ
งวด
ความฝัน
งวดนี้
วันนี้แม่บัวลอย
แม่บัวลอย
ครับ แม่บัวลอยสารข้างหน้านะครับสารข้างหน้า
แม่ อ๋อแม่แม่บัวลอยสารที่เล็กๆอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับที่อยู่ข้างหน้างวดนี้
อ๋อครับ เดี๋ยวหลาย ๆ คนจะไม่เข้าใจเนาะว่าแม่บัวลอยมาจากไหน
ครับ ครับแม่บัวลอย
เพราะว่าส่วนมากจะรู้จักแต่ตาจัน
อาจารย์ยาพูดแรงๆหนะครับ
ตาซียายนี
แม่บัวลอย
อ่า
บอกนะครับ วันนี้ เดินเพราะว่าผมผมฝันเนาะผมฝันว่าเดินไปในป่ามันก็มีป่าเหมือนกันแหละเดินไปเดินยังไงเดินไปเจอแต่กรงเก่าๆเข้ารอบที่สามเดินไปที่สามเดินไป
ค่ะ
ไปเจอแม่บัวลอยอ้าวมาเห็นยังลูกเพิ่นว่าใส่ผมย่างเล่นไปกลับบ้านเพิ่นว่าผมก็ย่างมานำนำเพิ่นเนาะนำแม่บัวลอยยามย่างมาย่างมา มาฮอดฮอดบ้านฮอดศาลนี่แหละฮอดหมองนั้นบัดนี้นั่งคุยกันว่าอ้าววันนี้เป็นยังไงเพิ่นว่าร่ำรวยบ่บ่จะเอาบ่สิสิมีเงินมีทองเพิ่นว่า เอาเลยเนาะเอาหยังยายเอาเงินบ่บ่สิให้เลขเพิ่นว่าสิให้เลข เอาไปซื้อเด้อลูกเด้อเพิ่นว่าให้มีเงินมีทองนำเขาแหน่เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอก โอ้ใส่เพิ่นว่าเพิ่นจกหาน้ำกระทงเสือบ่เห็น เดี๋ยวไปเอากระตาหมากก่อนบ่ว่า เอาน้ำกระตาหมากก่อนเพิ่นว่า นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
ฮะอ้าว
ห้าเก้าแปดนะครับสองหนึ่ง
ใส่ ฮะ
ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ
ผมมาสิเห็นแต่ลายขางแต่บาทนี่เอา
นะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวหมุนให้ดูเนาะกล้องมันเยอะ
นี่ครับ นี่ครับห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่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 ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ แม่บัวลอยบอกดึงออกมาจากกระตาหมากนะครับ
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งนะคะ FC
นี่เพิ่นว่า นะครับ ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
ฝันแบบนี้มันออกบ่อยไหมตายา
เห็นไหมครับ ออกครับออก
บ่
ครับ
เดี๋ยวย้ายกล้องก่อน
อืม
ถือเอา
ออกรู้แห้ง
ถือเอาพี่น้องค่อยจะเห็นเดี๋ยว
อ่ะยังไม่เห็นชัดนะคะ ทางนี้เดี๋ยวขอก่อนน้อยหนึ่งเนาะ FC
เดี๋ยวดูครับดูกล้องนะครับ เดี๋ยวจะว่า
อ่าสแคป
นิด
แอด
สแคป
หนึ่ง
มินถ่ายไม่เป็นนะครับ
อ่ะ
เพราะว่า
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งบ่
เอ่อ กล้องมัน เยอะนะครับทีมงานเรามาเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีหลายอาจารย์ที่
ง่ายห้าเก้าแปด
และเลขประกบด้วยนะครับเลขหลักกิโลประกบ
จะมาเดินทางมาหลักกิโลเดี๋ยวเราจะ
แล้วแล้ว
ด้วย
ไปถ่าย
สองเจ็ดศูนย์คืออะไรคะ
ด้านหน้ากันนะครับไปถ่ายด้านหน้ากัน
สองเจ็ดศูนย์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ข้างหน้าหลักกิโลครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะมาแล้ว
แต่ว่าตัวเด่นนี้เป็นตัวไหนอาจารย์
ครับ ตัวเด่นก็นี่แหละครับ ตัวเด่นห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งครับ
อันนี้
เอามานี่หันไปทาง
ตัวเด่น
คือตัวให้วงไว้ใช่ไหมคะ
คุณอีกแล้ว
ครับที่นี่
เอาวงกลมวงไว้ใช่ไหม
ครับยังไม่ได้วงครับนี่
อ๋อ
ตัวเด่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอายก
เป็นตัวเด่นนะคะ FC
หน่อยครับ อีกหน่อยครับ โอเคครับ โอ้ให้แคปแน่บัดนี้นี่ของอาจารย์ยานะครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดสองเจ็ดศูนย์สองหนึ่งหกหนึ่ง
กันเจ็ดเก้าครับ
นะตัวกัน
ครับ
ตัวกันเจ็ดเก้าอีกตัวหนึ่งเด้อนั่นอาจารย์ยาเอาแคปแล้วจะบะเชงกับพี่น้อง ครับพี่น้องใส่
โอเคนะคะ FC ตัวเลขเนาะใครเข้ามาก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะ
ตาม
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
เข้ามาแล้วแคปหน้าจอเลยนะคะอาจารย์ยาหลักกิโล
เป็นแค่แนวทางนะครับ FC
อ่ะแคปได้แคปเลยเดี๋ยว
เป็นแค่แนวทาง
เพชรก็ว่า อย่าสิว่ากันนะครับ
เดี๋ยวมาทางนี้มารอทางนี้
น้อยหนึ่งถึงน้อยหนึ่ง
มันไม่แจ้งทางนั้น
เล่าใหม่หน่อยอาจารย์ มาใหม่ FC มาใหม่ว่ายังไงนะคะ
ครับ ครับนี่เพราะว่า
อีกรอบหนึ่งพี่น้องไปทางนี้
ฝันว่าเดินไปเที่ยวก็ไม่ป่าเหมือนกันแหละป่ามันไม่รกเท่าไหร่เดินไปเดินมาเจอแต่ตรงเก่า
กล้องเยอะกล้องเยอะ มาทางนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดูอีกรอบ
ๆมาเดินไปเดินมาเดินที่สองก็ยังเจอตรงเก่า
รอบแรกอาจจะไม่ชัด
เดินรอบเข้าที่สามเดินไปอีกครึ่งทาง เจอแม่บัวลอยพอดีแม่บัวลอยชวนกลับบ้าน กลับบ้านมาถึงหน้านี่ตรงนี้แหละ หน้าศาล
เราให้ฟังใหม่อีกรอบ
นั่งคุยกันอยู่
ค่ะ
มันว่า ลูกเอ้ยบัดนี้เจ้าอยากมีเงินมีทองบ่ผมว่าอยากอยู่
อืม
อยากรวยอยู่ เออ เดี๋ยวยายสิให้ให้หยังยายให้เงินให้ตังค์บ่บ่สิให้เลขเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ให้ยายเอามาเพิ่นก็จกน้ำถุงเสือกูบ่เห็นบัดนี้มันเพิ่นย่างไปหากระตาหมาก หายางหากระตาหมากเอามา มันยกมา นี่นี่นี่เพิ่นว่านี่
อืม
ห้าแปดเก้ากับสองหนึ่งครับ
อ๋อเพิ่นว่า
นี่ห้าแปดเก้ากับสองหนึ่ง
ห้าแปด
ห้าเก้าแปด
นะครับ
ห้าเก้าแปดหรือ
ห้าห้าเก้าแปด
อ๋อ
นะครับ
กับสองหนึ่ง
ครับเอา เดี๋ยวผมขอแคปให้
ครับ
FC แคปแป๊บหนึ่ง
ครับห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
นะครับ ดูอีกรอบนี้ก็จะพอแล้ว ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
ครับ ครับ
สองเจ็ดศูนย์เลยครับ
อันนี้หลักกิโลครับหก
อ๋อ
เป็นตัวรองใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ เป็นตัวรอง
เอาเอาปากกาแดงวงบ่คะตัวเน้นนี่
ตัวเน้นนี่ตัวเน้น
เอามาวงหน่อย
นี่หาเก้าแปดได้ครับ
ปากกาแดงเพราะว่าอาจารย์เน้นเน้นสองตัวใช่ไหม
อืม
ครับสองตัวนี่
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งส่วนตัวอื่นเป็นตัวรองหรือเปล่าคะ
ครับ ครับตัวรองครับ
ตัวรอง
อ๋อ
ตัวรอง
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งเท่านั้น
นี่ตัวกัน ครับ
ห้าเก้าแปดสอง
ถ้าชอบก็
สองเจ็ดศูนย์
หนึ่ง
เอาเลยครับ
นี่
นี่
สำรอง
ครับนี่
แล้วก็หกหนึ่ง
อันนี้ก็สวยนะครับหกหนึ่งครับ
แล้วก็เจ็ด
สวย
เลขหลักกิโล
ตัวกันเจ็ด
สวยนะครับ
สองเจ็ด
เก้า
หกหนึ่ง
ศูนย์
วงกลมให้หน่อย
เอาวงกลมให้หน่อยครับ
อ่าวงกลมวงกลมให้หน่อย ตัวเน้น
นี่
อาจารย์ยานะคะ
วงแล้ว
วงกลมไว้นะคะ
วงไปที่สองหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าแปดเอ๊บ
มันบริษัทเอาอีกครั้งหนึ่งดูอาจารย์
นี่
เอาอีกด้านหนึ่ง
หึ
มันบ่ชัดเนาะ
สีแดงไม่ชัดบอกเอาเอาไล่เป้นั่นมานี่
เปิดเปิดอีกด้านหนึ่ง มานั่นน่ะ
ไหลเป้เอาแล้วบ่ชัด
เอ้
เอา
สีมันหมด
โอ้ยซ้ำเก่าเนาะนี่
แห้งแต่แห้ง เอาทำนั่นละ
ซ้ำเก่าเอาพอได้อยู่ดอกครับ
โอเค รับทราบ
เอาเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นฟังเอาน้ำ
เขียนหลายจนหมด
ห้าเก้าหนึ่ง
อ่าโชว์เลยครับ
ห้าเก้าแปด
ครับ
เออห้าห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งอ่าอ่า
ห้าเก้าแปดตัวเน้นห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งตัวเน้น
ครับ ตัวเน้นครับ
อย่าลืมตัวกันด้วยเด้อเจ็ดเก้า
อ่ะตัวนี้เลย FC นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้า 09นะคะงวดนี้
อาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ แคปได้แคปไปเลยนะครับก็คงจะ
อ่าก็แคป
ก็
ให้ดูนาน
ได้แคปนะครับ
เน้นนะคะ
พอสมควรแล้วเนาะตัวเลขหมด
598 นะคะ
ครบหมดทุกตัวนะครับเพราะว่าทีมงานวันนี้เรามากันเยอะ
กับ 21 จะเป็นตัวเน้นนะคะ 270 นะคะ เป็นตัวกันนะคะ แล้วก็ 61 นะคะ FC 79 ด้วยนะคะ 270 61 แล้วก็ 79 จะเป็นตัวรองนะคะ
อ้าวแยกมานิดนึง
อ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะเฮงๆปังๆรวยๆจ้า
แยกมาอีกครับ แยกมาอีก ทำมาอีกนิดนึงโอเคเอาทุกคนแคปเลยนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ยานะครับเนาะ
ตามตัวเลขของอาจารย์ยานะครับ ว่าตัวเลขวันที่
ผี
นะครับ จะเป็นตัวไหนเลขอะไร
เจ้าที่บอกนะครับห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน
ฝันว่าจังไดนะอาจารย์ยาผมลืม
นะครับ
แม่บัวลอย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม